สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีมากมายหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่านสถานการณ์ของการชุมนุมของมนุษย์โคมันยองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าเริ่มที่จะหนีหายนะครับท่านผู้ชมกับข้อกันอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและตอนนี้ครับท่านปล่อยเวทีนะเนี่ยทิ้งล้างไว้เฮ้ยมีนักร้องนะครับท่านผู้ชมนักร้องอะไรจ้าเนี่ยนักร้องเรียนหรือเปล่าโอ้ยน่าจะเป็นนักร้องเพื่อชีวิตนะครับท่านผู้ชมเพื่อชีวิตที่ว่านี้ก็น่าจะเป็นเพื่อชีวิตของพวกเขาเองครับท่านมาขึ้นเวทีคปท.อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้จตุพรยังขึ้นเวทีอยู่ไหมจ๊ะล่าสุดนะครับท่านผู้ชมหาตัวไม่ค่อยเจอแล้วครับท่านรู้สึกว่าตอนนี้นะเนี่ยกลับมาจัดรายการทางช่องของเขานะครับท่านผู้ชมประชาชนก็แห่ถามลั่นครับท่านบางส่วนก็ตะโกนนะเนี่ยจตุพรอย่าทิ้งมวลชนจตุพรกลับมาก่อนอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ได้ออกมานัดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่จัดม็อบครับท่านชั่วนาตาปีนะเนี่ยตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับท่านผู้ชมสมัยที่คนฮือต้านประยุทธ์นะครับท่านพลเอกประยุทธ์ไม่ไปอาทิตย์หน้าจะถูกถีบไล่อะไรประมาณนี้จตุพรก็ควงคณะหลอมแหลมนะครับท่านผู้ชมออกมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยอาทิตย์หน้าไม่ไปนะเนี่ยจะต้องโดนถีบไล่แน่นอนสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าอีกอาทิตย์นึงเดินมาถามเดินมาทำอะไรจ้าเนี่ยประกาศอะไรจ้ายุติการชุมนุมไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสถานการณ์โรคระบาด2บาทอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ยังแป๊กไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็ได้ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมขนาดเดียวกันครับท่านตอนนี้นั้นเนี่ยกระแสข่าวลือหนาหูครับท่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ้าโอ้ยเรื่องนะครับท่านผู้ชมพรรคประชาชนครับท่านพรรคส้มนั้นเนี่ยมีดิวลับขายกล้วยปิ้งหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้เป็นที่มาดิวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็ยังไม่ฟันธงนะครับท่านว่าจะจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้มีสายข่าวออกบอกมาครับท่าน เนี่ยตอนนี้นะเนี่ยพรรคประชาชนเว้ยเฮ้ยไปคุยกับพรรคของคุณเนวินนะเนี่ยพรรคของคุณอนุทินอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยเราจะต้องล้มรัฐบาลนายกอิงให้ได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อจะให้คุณอนุทินขึ้นเป็นนายกหลังจาก อะไรวะเนี่ยขึ้นเป็นนายกชั่วครู่ชั่วยามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สละยานครับท่านสละเรือนะเนี่ยให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นมาเป็นต่ออะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาหน้าไหนนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ยืนยันนะครับท่านผู้ชมอย่าเที่ยวไปเชื่อครับท่านเพราะเบื้องต้นยังเป็นข่าวลือนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าหลายฝ่ายก็แห่ถามเข้ามาแล้วเนี่ยตอนนี้ทำไมมันแปลกเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยในการอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรประมาณนี้ทำไมพรรคประชาชนนั้นเนี่ยไม่มีการแตะแม้แต่เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจ้าสำหรับพรรคของภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องปมอะไรวะเนี่ยหัวสวหรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เรื่องเขากระโดงอะไรประมาณนี้แล้วก็แววเข้าหูมาอีกแล้วนะครับท่านมิงอองเหลือครับท่านมิงอองลายหลบไปก่อนนะเนี่ยวิโรจน์ถามโดนอะไรจ้ะเนี่ยโดนลากเข้ามานะครับท่านผู้ชม มาสั่งสอนเล็กน้อยถึงปานกลางวิโรจน์ถามมีอะไรอีกแล้วจ้ะเนี่ยเฮ้ยวิโรจน์ทีหลังนั้นเนี่ยมึงต้องหุบปากหุบคำหน่อยนะเว้ยเฮ้ยมึงอย่าเที่ยวไปไล่หนูไปอยู่กับแมลงสาบอะไรประมาณนี้ไปอยู่เป็นฝ่ายค้านเอาเพราะอะไรล่ะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมนะเนี่ยทำแบบนี้พรรคเราเลยต้องมาเป็นฝ่ายค้านแทนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอลหม่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ลือสนั่นลั่นทุ่งอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมช่อพนิกาออกมาลั่นเราอาจที่จะต้องจำเป็นนะเนี่ยที่จะต้องยอมอะไรจ๊ะยอมมือสกปรกนะครับท่านผู้ชมในการที่จะไปจับมือกับภูมิใจไทยครับท่านเพื่ออะไรจ๊ะเนี่ยเพื่อเป็นรัฐบาลอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีการตีปี๊บอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวสนับสนุนคุณไหมสิริกัญญานั้นเนี่ยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเชื่อมั่นเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยคุณไหมสิริกัญญาขึ้นมาเป็นเมื่อไหร่ประเทศไทยจะต้องนำหน้าอาเซียนนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วอะไรประมาณนี้แล้วมันจะเป็นเรื่องนี้จริงไหมจ๊ะโอ้ยถ้าเกิดสมมุติผมเป็นนายกอิงนะครับท่านผู้ชม แล้วถ้าเกิดสมมติจะออกมาลุ่มนี้นะเนี่ยเป็นอย่างไรต่อจ้าผมจะต้องชิงยุบสภาไปก่อนเพื่อนเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้ครับท่านวิโรจน์โดนจับโป๊ะนะเนี่ยสิ้นท่าครับท่านหางเริ่มโผล่แล้วหรือไม่นะเนี่ยท่านงอหัวแทบไม่ขึ้นครับท่านสนั่นลืออีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหวังสูงหรือไม่นะเนี่ยว่าจะไปซบคุณเนวินชิดชอบตั้งรัฐบาลอะไรประมาณนี้เพื่ออะไรจ้าปราบนายกอิงนะครับท่านผู้ชม โอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะออกมารูปแบบไหนครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติให้ผมมองนะครับท่านโอ้ยเป็นไปได้ยากอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมที่พรรคภูมิใจไทยครับท่านจะไปจับมือกับพรรคประชาชนอะไรประมาณนี้แม้ว่าม็อบจะพยายามชูเต็มที่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านออกมาเนี่ยสไลด์พวกม็อบควายเดินทั้งหลายแหล่สนับสนุนเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยคุณชัยชนกชิดชอบลูกนายเนวินครับท่านเป็นฮีโร่แล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหลังจากที่ประกาศไม่เอา Entertainment Complex นะครับท่านผู้ชมผมเป็นลูกเนวินลูกของอะไรวะเนี่ยนางกรุณาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาอย่างนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนแรกก็หวังจะได้เกิดนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยตายแล้วตายแล้วโดนเพื่อไทยคุมกำเนิดนะครับท่านผู้ชมเลยยังไม่ได้เกิดแต่อย่างใดครับท่านเข้าไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เว้ยไม่ใช่เว้ยวายส้มทรงสลิมอีกแล้วครับท่านจริงๆควรปล่อยให้ประชาชนอะไรวะเนี่ยทำลายนักวิชาการ ทำลายนักการเมืองพรรคด้วยการอะไรวะเนี่ยด้วยปากกาไม่ใช่ให้องค์กรใดที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนมาทำลายแล้วก็มีภาพนะครับท่านผู้ชมวันก่อนครับท่านก็มีภาพของไอ้อะไรแล้ววะเนี่ย นายประกรณ์วุฒินะครับท่านผู้ชมโอ้ยผมจำชื่อแกไม่ค่อยได้ครับท่านประธานวิปฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้วันก่อนพรรคประชาชนนั้นเนี่ยยื่นกฎหมายครับท่านแก้รัฐธรรมนูญหั่นอำนาจปปช.สอบจริยธรรมแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้ามินอองเหลืองนะครับท่านผู้ชมวิโรจน์เดือดยื่นฟันอิงครับท่านเอาผิดนายกอิงนะเนี่ยปมอะไรวะละเว้นเรื่องชั้น14นะครับท่านผู้ชมก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยมีการแห่หนุนนะครับท่านผู้ชมหนุนอะไรจ้าหนุนวิโรจน์ให้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับท่าน กูไปต่อไม่ถูกเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงไหมจ๊ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านม็อบนะครับท่านผู้ชมไปไม่มาลาไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมประชากรบางส่วนนั้นเนี่ยปล่อยให้ดอนเอ้งเทงนะครับท่านผู้ชมอย่างเดียวดายกันเลยทีเดียวครับท่านไม่มีตู่จตุพรนั้นเนี่ยเจ๊ปองก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยโผล่มาแล้วนะครับหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมจตุพรออกมาจัดรายการกับอะไรวะเนี่ยกับฐานทัพแล้วนะครับท่านชื่อตอนอะไรวะเนี่ยเมื่อวานนี้ใกล้จบนะครับท่านผู้ชมไอเราก็มานั่งนึกเว้ยใกล้จบนะเนี่ยหมายถึงว่าตัวเขาเองหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลังจากม็อบไอ้อะไรวะเนี่ยหลังจากจัดม็อบนะครับท่านผู้ชมไม่ประสบความสำเร็จไม่พอนะครับท่านผู้ชมน่าจะต้องหาปี๊บคุมหัวเพิ่มเติมไม่หยุดยั้งครับท่านเดือดนั้นเนี่ยนัดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวอนได้ไหมประชาชนทั้งหลายช่วยออกมากันเยอะๆวันไหนอีกแล้วจตุพร3 กรกฎาคมนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมโปรโมทให้พวกมันฟรีนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เสียสตังค์อย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวครับท่านเพื่ออะไรเจ้านี่หวังอยากจะเห็นม็อบคนเยอะๆบ้างนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เยอะอย่างเดียวที่ว่านี้น่าจะเป็นอายุครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อทัวร์ลงสนั่นลั่นทุ่งนะครับท่านผู้ชม จตุพรเป็นใครก่อนครับท่านหลังจากไบทีวีส่งเข้าประกวดนั้นเนี่ยจตุพรเดือดลั่นครับท่านลั่นแล้วแม้เพื่อไทยจะมาขอเจรจาด้วยอะไรประมาณนี้ไว้ตายแล้วตายแล้วแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ้าผมก็ไปเข้าไปอ่านคอมเมนต์ครับท่าน ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นจ้าคอมเมนต์เอกฉันท์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประมาณเหมือนกับอย่างไรจ้าเนี่ยเอ้ยอันนี้เอาแบบสรุปนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมุติเพื่อไทยจะมาขอเจรจากับจตุพรอะไรประมาณนี้นะเนี่ยซอที่จะไม่มีการเจรจานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วผมก็ไปอ่านคอมเมนต์แม่มือสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมอ่านอย่างเมามันเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหนึ่งครับท่านจตุพรสู้ๆปั้ง enter โอ้ยยิ้มได้ยิ้มใหญ่นะครับท่านสักพักมาอีกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยจตุพรเป็นใครก่อนนะเนี่ยที่เขาจะต้องมาอะไรวะเนี่ยเจรจานะครับท่านผู้ชมโอ้ยตอนนี้ก็เป็นการชิงการนำอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านตราบใดนะครับท่านผู้ชมที่คุณสนธิลิ้มทองกุลนั้นเนี่ยคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมยังไม่ออกมาเดินนะครับท่านผมก็ยังคงต้องอะไรวะเนี่ยดูถูกม็อบพวกนี้ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมว่าอย่างไรเสียแล้วเนี่ยมันก็จุดไม่ติดแน่นอนนะครับท่านมีที่ไหนนะเนี่ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอะไรวะเนี่ยพิชิตชัยมงคลหัวหน้าม็อบคปทนะครับท่านผู้ชมโอ้ยยืนการอยู่ตรงนั้นไม่หยุดยั้งครับท่านไหนแต่ละตัวก็มานะครับท่านผู้ชมเป็นนักร้องโกโลโกโสครับท่าน หนวดเขานะเนี่ยไม่เคยได้สัมผัสยินเด็ดเลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันเคยรู้จักอะไรวะเนี่ยมีดโกนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมถ้าไม่รู้จักมีดโกนนะเนี่ยอาจจะแนะนำให้ไปขอนายชวนหลีกภัยเพราะอะไรจ๊ะอันนั้นแกก็มีมีดโกนอาบน้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะอาบยาพิษขึ้นสนิมหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้รังสิมันต์โรมก็โผล่เดือดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็แคปเข้ามาครับท่านมึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะเนี่ยทำไมมึงไม่ไปตรวจสอบการทำงานของคณะรัฐมนตรีหลังจากรังสิมันต์โรมเดือดครับท่านเดือดขั้นไหนจะเนี่ยท้าทักษิณชินวัตรนะเนี่ยแน่จริงประกาศออกสื่อพร้อมอะไรพร้อมให้ตรวจสอบไว้ตายแล้วตายแล้วครับท่านโอ้ย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่างูกินหางแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยคงจะมีการปรึกษานะเนี่ยตอนนี้เราจะทำอย่างไรดีวะเนี่ยหลังจากไอ้พวกม็อบนะเนี่ยตอนนี้มันก็ออกมาประกาศแล้วพรรคประชาชนว่าเฮ้ยตอนนี้นะเนี่ยเราอาจที่จะต้องแยกทางกันแล้วไอ้พวกม็อบออกมาบอกนะครับท่านโวยวายนะเนี่ยการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอิงมันจบลงแล้วจะให้มันจบแค่ตรงนั้นใช่หรือไม่จะไม่เดินต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้มันก็เครียดนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประชุมกันว่าเฮ้ยทำอย่างไรดีวะเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดเราจะเดินแบบนี้เราก็จะเสียมวลชนเสื้อแดงถ้าเกิดเราจะเดินแบบนี้นะเนี่ยเราก็จะได้มวลชนสลิมแต่ก็จะไม่รู้ได้สลิปมาเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเพราะตอนนี้มันมีเพจก้าวไกลโกหกอะไรนะเนี่ยมันจับประเด็นเราทุกเรื่องไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแม้เราอุตส่าห์แอบดูดบุหรี่ไฟฟ้าอะไรประมาณนี้มันยังมาแอบถ่ายได้นะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าผมก็มานั่งนึกนะครับท่านเฮ้ยอันนี้สารภาพตามตรงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนแรกนะครับท่านเฮ้ยมีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอย่าเลยนะเนี่ยไอ้ปปชอะไรสักทั้งหลายแหล่ศาลรัฐธรรมนูญนะเนี่ยพนะท่านศาลรัฐธรรมนูญทั้งหลายอย่าตัดสิทธิ์เขาเลยนะเนี่ยอะไรว่า44สสซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าเหลืออีกกี่คนแล้วนะครับท่านผู้ชมบมไหนจ้าเข้าชื่อแก้มาตรา112มาวันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยอันนี้ข่าวลือนะครับท่านผู้ชมลือว่าอะไรจ้าลือว่าผมนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติมีการตัดสิทธิ์จริงอะไรประมาณนี้ตัวผมอาจจะต้องถมถุยเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบโคมันยองครับท่านแย่งอาชีพนักร้องนะครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยม็อบไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีไปไม่กลับหลับไม่ตื่นนะครับท่านผู้ชมเทพนมลงจำปาสุริยาหีบศพนะครับท่านผู้ชมจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ได้หรือเปล่าตอนนี้ก็ต้องทำใจนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดสมมติหลับแล้วตื่นเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนแน่นอนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ทั้งม็อบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทั้งส้มแล้วก็นายพลดอนพัฒนาถาบุตรครับท่านหนึ่งในพรรคประชาชนนะเนี่ยโพเลียภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมจนไข่ซีดไข่สั่นกันเลยทีเดียวนะครับท่านพลดอนนะครับท่านผู้ชมเสแมวนะเนี่ยออกมาบอกนะเนี่ยนายกหลังจากนี้จะเป็นใครนักข่าวก็ไปถามนะครับท่านแปะติดชื่อข้างฝาไว้ได้เลยนะเนี่ยเขียนชื่อแปะข้างฝาไว้ได้เลยเอาชื่ออะไรจ้ะเนี่ยนายกคนต่อไปชื่ออะไรอนุทินชาญวีรกุลนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการอกหักหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่อกหักหรือเปล่านี้ จะอกหักจริงหรือไม่จริงนั้นไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่กระแสเรียกร้องครับท่านสุเทพอยู่ไหนสุเทพอยู่ไหนนะเนี่ยดารานกหวีดดาราคนดีอยู่ไหนทำไมยังไม่ออกมาร่วมม็อบนะเนี่ยวอนได้ไหมว่าเฮ้ยลุงกำนันถามทำไมจ๊ะเนี่ยหันมากลับใจนะครับท่านผู้ชมช่วยได้ไหมนะเนี่ยออกมานำม็อบอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมเพราะตอนนี้ประเมินแล้วว่าเฮ้ยตู่จตุพรแม่มึงเอ้ยสลิมทั้งหลายแหล่ก็ประเมินนะครับท่านผู้ชมคาดหวังนะเนี่ยน่าจะมีมวลชนครับท่านเป็นพันเป็นหมื่นนะเนี่ยสุดท้ายเป็นอะไรบ้างจ้ามาละเดินละเดินถามยังไงจ๊ะเนี่ยโอ้ยมีบุคคลข้างกายอยู่ไม่กี่ท่านนะครับท่านผู้ชมสำหรับพี่ตู่จตุพรอะไรประมาณนี้แต่ผมเป็น FC แกนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับท่านผมก็ยังคงติดตามพี่ตู่จตุพรอย่างต่อเนื่องอะไรประมาณนี้ตอนนี้เริ่มเจ้าไม่อยู่แล้วเว้ยเฮ้ยกระแสเรียกร้องสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมและสุเทพเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ อาตมาเลิกเล่นการเมืองแล้วนะยอมนักข่าว BBC ไปถามนั่นเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมตินายกอิงได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะลงถนนอีกไหมแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับท่านผู้ชมสุเทพเคยออกมาลั่นครับท่านลั่นว่าอะไรจ้ะเนี่ยเราจะลงถนนไปเพื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมโอ้ยมันจบแล้วครับนายอะไรประมาณนี้ก็เป็นการแขวนสตั๊ดนะครับท่านผู้ชมแขวนรองเท้าผ้าใบเป็นที่เรียบร้อยครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยม็อบก็ประกาศนะครับท่านผู้ชมจุดติดแล้วจุดติดแล้วครับท่านผมก็ ต้องเสียสละตัวเองนะครับท่านผู้ชมพ่อผมนะเนี่ยเข้ามาด่าผมก็ยอมให้พ่อผมด่าครับท่านนัดถามมีอะไรเจ้าพ่อเนี่ยมึงหัดใช้เน็ตให้มีประโยชน์ได้หรือไม่ไอ้ได้ไหมอะไรประมาณนี้เอ้าทำไมล่ะพ่อเนี่ยมึงอย่าเที่ยวกดเข้าไปดูไอ้คอปทอะไรประมาณนี้นะเนี่ยคนมันก็ดูน้อยอยู่แล้วเนี่ยมึงเข้าไปดูก็เหมือนจะเป็นการเพิ่มการมองเห็นให้กับพวกมันนะครับท่านผู้ชมไลฟ์สดมานะครับท่านผู้ชม1ชั่วโมงผ่านไปครับท่านคนดู25คนนะครับท่านโอ้ยกดไลค์ประมาณ100กว่าคนอะไรประมาณนี้มันช่างน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้เขาคนนี้กลับมาแล้วครับท่านหมอดูนะครับท่านผู้ชมจะคู่หมอเดาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจหลังจากตอนนี้ไอ้สินแสเข่งนะครับท่านผู้ชมบ้างก็เรียกเป็นสินแสปี๊บนะครับท่านผู้ชมฟันธงขออนุญาตฟันธงนะเนี่ยนายกอิงจะต้องมีอันเป็นไปผมไม่ใช่ว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจแต่ผมฟันธงว่าอุ๊งอิ๊งนะเนี่ยจะต้องหนีตามรอยทักษิณชินวัตรภายในปีไหนจ๊ะในปี 2025 หรือว่า 2568 นี้นะครับท่านผู้ชมผมก็อยากจะเอาผลิตภัณฑ์นี้นำเสนอให้สินแสเข่งอย่างเหลือเกินถามอะไรจ๊ะเนี่ยลูกหยีฉาบลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับท่านแอลมอนด์ปลาเกตขาวอบกรอบ add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเพราะทำแล้วเคยโดนตีคืนอย่างไม่หยุดยั้งอันนี้ก็คืออะไรว่าลูกคกนะครับท่านผู้ชม เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้ปลากระบงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชม170กรัม150 บาทนะครับท่านผู้ชมมีมากมายหลายหลากแต่ไม่ได้กินมากกินหลากหลายครับท่านทุเรียนทอด100กรัม150 บาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้สแกน QR code เขียวๆตรงนี้หรือว่าเข้าแอปพลิเคชัน Line add LINE Nut View Shop ตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่า พี่น้องประชาชนถามมากมามากเหลือเกินกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ๊ะจะสนับสนุนน้องหนูได้ทางไหนบ้างก็สแกน QR code ตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมกสิกรไทยครับท่านขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมพร้อมส่งทุกเมื่อครับท่านตอนนี้นะเนี่ยมีทุกอย่างขาดอย่างเดียวคืออะไรจ๊ะคือของที่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชม มันคืออะไรวะ ก็ยังไม่อาจแน่ใจก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปมาที่สินแสเข่งครับท่านโผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วนะเนี่ยหลังจากเมื่อไม่นานมานี้ฟันธงครับท่านอุ๊งอิ๊งจบแน่นะเนี่ยเตรียมครับท่านเตรียมหนีนะเนี่ยภายในปีนี้ฟันธงว่าอะไรจ้าจะต้องมีอันเป็นไปจะต้องลี้ภัยตามรอยทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมภายในปี 2568 2025 อะไรประมาณนี้จะต้องลี้ภัยวันนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยสินแสเข่งครับท่านหลังจากปี๊บคุมหัวนะเนี่ยลั่นเพื่อไทยแล้วก็ภูมิใจไทยยากที่จะไปต่อสินแสเข่งครับท่านทำนายการเมืองหลังสงกรานต์อะไรประมาณนี้ภูมิใจไทยแล้วก็เพื่อไทยยากที่จะไปต่ออะไรประมาณนี้เข่งโผล่หัวกระบาลครับท่านหลังจากรอบก่อนนะเนี่ยทายผิดนะครับท่านผู้ชมโงหัวแทบไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวลั่นทำนายการเมืองหลังสงกรานต์ชี้เพื่อไทยภูมิใจไทยยากไปต่อนะเนี่ยส่วนพรรคสีน้ำเงินมีโอกาสเปลี่ยนตัวผู้นำแล้วก็แง้มพีรพันธ์คุณพีรพันธ์ คุณพีรพันธ์นะครับท่านผู้ชมดวงตกอาจหลุดเก้าอี้อะไรประมาณนี้เก้าอี้อะไรจะเนี่ยเก้าอี้ของ อะไรวะเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหรือเปล่าวะเนี่ยจะไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวหรือเปล่าโอ้ยอันนี้ไม่ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชม เนี่ยผมอายุ30ต้นๆนะครับท่านผู้ชมไอ้สินแสเขนี่ก็น่าจะ 50-60 แล้วนะครับท่านเป็นอย่างไรต่อจ้าแทงสวนได้เลยนะครับท่านผู้ชมรอบนี้ครับท่านโอ้ยไม่มีทางเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมมันเหมือนกับว่ามันอะไรวะเนี่ยตีประเด็นกว้างๆนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับบอกว่าเนี่ยทำนายเอ้ยสมมุติมันมาดูดวงผมนะครับท่านเฮ้ยนัดถามมีอะไรเข่งบอกมานะเนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณจะเดินออกจากบ้านนั้นเนี่ยเชื่อหรือไม่ถามเชื่ออะไรวะมึงบอกมาอ้าวเนี่ยกูกำลังจะบอกเอาจะได้ฟังคุณจะต้องเดินผ่านประตูอะไรประมาณนี้แล้วหลังจากผ่านประตูล่ะจ้าคุณจะต้องเปิดประตูรั้วก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะต้องเดินออกจากบ้านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็จะต้องลงถนนทีนี้ก็จะต้องเจอกับถนนใหญ่ถนนเล็กนะครับท่านผู้ชม มันก็พูดองค์รวมประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ก็ ไม่น่าจะมีอะไรที่มันจะถูกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยตอนนี้ครับท่านม็อบนะครับท่านผู้ชมสุดหงอยเหงาเศร้าส้อยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยนายกอิงนะครับท่านผู้ชมก็ทำแต้มได้อย่างเด่นดวงนะครับท่านอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านนิตยสารโลกนั้นเนี่ยยกย่องอะไรอีกแล้วนะเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้นำที่อายุน้อยที่สุดนะครับท่านผู้ชมมี อะไรวะเนี่ยเป็นผู้ทรงอิทธิพลส่งผลให้ตอนนี้พิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมแกนนำคณะหลอมแหลมครับท่านจัดม็อบมาหลายปีนะครับท่านผู้ชมไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโพเดือดนะครับท่านผู้ชมเชียร์ประวิตรแล้วครับท่านตอนนี้นะเนี่ยม็อบอะไรวะเหมือนกับว่าหมดทางไปไร้ที่ยืนหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจไม่ได้แล้วนะเว้ยเฮ้ยพิชิตมึงนะเนี่ยเฮ้ยมึงอยากจะมีชื่อมากกว่านี้นะเนี่ยมึงต้องทำแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะเว้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยจตุพรมาทีนึงหมอว่าลงมาทีนึงมึงเห็นไหมนะเนี่ยมึงต้องไปยืนอยู่อะไรวะเนี่ยปลายขอบนะเนี่ยปลายนาแล้วแต่กูแล้วกูต้องทำอย่างไรวะเนี่ยมึงต้องมาทำนายการเมืองอะไรประมาณนี้มาทำนายว่าอะไรจ้าพิชิตทำนายการเมืองนะเนี่ยคะแนนพรรคประวิตรครับท่านรอเลยนะเนี่ยถ้าเกิดยุบสภาเกิดอะไรขึ้นจ้าคะแนนของพรรคบิ๊กป้อมนะครับท่านผู้ชม จะมาเหนือแล้วก็จะมาแรงกว่าใครใครในพรรคสายเดียวกันครับท่าน โอ้ย ก็ไม่รู้ว่าจะไปผือต่อเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นดอกแรกกระแทกกลางกระบาลกันเลยทีเดียวครับท่าน ไอ้อ๋อไอ้ไพบูลย์ถามมีอะไรพลเอกประวิตรบอกมานะเนี่ยตอนนี้ไอ้สามารถมันเข้าไปอยู่ในหลังแล้วตอนนี้มีแต่ไอ้โอ๋ไอ้ไพบูลย์อยู่ข้างท่าน เนี่ยไอ้พี่เชฟมันออกมาบอกแบบนี้จริงว่าเปล่าวะโอ้ยทำยากนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเป็นไปได้นะเนี่ยเฮ้ยพลเอกประวิตรต้องเชื่อไอ้พิชิตนะเนี่ยมันจะมาปอกบอกกูหรือเปล่าวะโอ้ยขออนุญาตไม่ทำก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวติดจริงชิบหายครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อจ้ะเนี่ยโอ้ยผมก็ต้องสารภาพตามตรงนะครับท่านผู้ชม ว่าแบบนี้แล้วเนี่ยเหมือนกับว่าม็อบจนตอกนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะคนก็น้อยนะครับท่านผู้ชมแจกข้าวแม่มึงเอ้ยก็แย่งข้าวกล่องนะครับท่านจัดมานะเนี่ยก่อนจะแจกข้าวนะครับท่านผู้ชมมีคนนั่งอยู่37คนครับท่านพอแจกข้าวแล้วจ้าแม่มึงเอ้ยเพิ่มมาเป็น147คนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มาแล้วเสิร์งแล้ว แดดเปรี้ยงเที่ยงตรงนะครับท่านผู้ชมรู้เวลา สะกิดกับเพื่อน แล้วก็เตรียมญาติมาด้วยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมนะเนี่ยมึงต้องไปฟังช่องน้อง Nut View เขานะเนี่ยเขาอุตส่าห์ให้แนวทางอะไรวะเพื่อนแนวทางในการได้กินข้าวฟรีเวนไม่เป็นไรนะเนี่ยแม้จะเป็นข้าวมะเขือพันไล่ไก่หาไม่เจออะไรประมาณนี้โอ้ เราก็ต้องมาตีเนียนนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายตอนนี้เป็นอะไรบ้างจ๊ะเริ่มรู้สึกว่าทุนน่าจะเริ่มขาดแล้วนะครับท่านผู้ชมบางคนก็เตรียมกล่องข้าวนะครับท่านผู้ชมกล่องข้าวเตรียมมาทำอะไรจ๊ะเอามาแดกเองในม็อบนะเนี่ยแต่ผมต้องขอเตือนนะเว้ยเฮ้ยท่านทั้งหลายนะเนี่ยคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาถ้าเกิดสมมติคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเอาอะไรจ๊ะเอาข้าวมากินอยู่ในม็อบนะเนี่ยกินกินอยู่เกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะอย่าเที่ยวไปผงกหัวกระบาลขึ้นอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเดี๋ยวไอ้อะไรวะเนี่ยไอ้แกนนำม็อบเดินมาแล้ว ปังสบตาเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเอ้าป้าสบายดีไหมเป็นอย่างไรต่อทีนี้มันก็สวนเลยนะครับท่านผู้ชมนั่งร่วมวงครับท่านเพื่ออะไรจ๊ะเฮ้ยจะได้กินข้าวด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติท่านใดนั้นเนี่ยสนใจนะครับท่านผู้ชม ดี อะไรวะเนี่ย DJI Osmo Pocket 3 นะครับท่านผู้ชม Combo Creator นะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้แกะนะครับท่านเอ้ยผมต้องการปล่อยต่อนะครับท่านผู้ชมติดต่อกันเข้ามาได้ครับท่านเท่าไหร่จะเนี่ย 19,999 บาทนะครับท่านผู้ชมพร้อมกับอะไรวะเนี่ย Memory Card 256 กิกนะครับท่านผู้ชมตอนแรกจะเอามาเป็นกล้องครับท่านกล้องอะไรจ้ะเนี่ยกล้องที่ใช้ถ่ายทำนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ผมประสบปัญหาอะไรจ้าประสบปัญหาการเงินเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็เลยต้องปล่อยไปก่อนครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆตอนนี้ม็อบก็ยังจุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมยังไม่มีอะไรดีขึ้นครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมติอยากสนับสนุนนะเนี่ย add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าสแกนเอเขียวๆ QR code ตรงนี้ก็ได้ครับท่านกสิกรไทยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขอบคุณพี่ติ๊บนินขอบคุณคุณนาลีไดเกลขอบคุณคนคุ้มวัดนะเนี่ยแล้วก็ขอบคุณพี่หนูหมูขอบคุณทุกท่านอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวที่สนับสนุนผมมาอย่างต่อเนื่องครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน